แม่แม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
Yeah.
Did you buy it or did you make it yourself? บางอันวัดฉันก็ทำไม่ได้
พักไหม
เอาฉันกินไก่ด้วย
ไม่
ไก่นี้ด้วย
มีหนัก
อร่อยมาก
น่ะเห็นไหม
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแบบสั้นๆนะคะ มาแค่ฉลองวันเกิดให้กับน้องวอทันของเรานะคะ ปีนี้ครบ เจ็ด ขวบแล้วค่ะ หนุ่มน้อยหน้าหวานของเรานะคะ ท่านผู้ชมหลายๆท่านชื่นชมเข้ามามากๆในการใช้ภาษาของน้อง แล้วก็ความหน้าตาน่ารักของน้องนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ความรักความเอ็นดูที่มอบให้กับพวกเราห้าคนแม่ลูกด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมว่าน้องวอทันของเราหน้าหวานจริงๆเหมือนพระเอกลิเกเลยได้เนาะ
วอทันครับ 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 หกโมงห้าสิบสองแล้วครับ ต้องทำไงครับ หกโมงห้าสิบสองแล้วต้องทำไงครับ
ก็พิเศษให้เขาหน่อยค่ะวันนี้ตามใจที่เขาชอบก็คือสไปเดอร์แมนนะคะ ตามสไตล์แม่ผึ้งเช่นเคยค่ะ <laughs> ประหยัดเอาไว้ก่อน ของพวกนี้นะคะ บอลลูนต่างๆพวกนี้แม่ผึ้งก็เป่าลมเข้าไปเองค่ะ แล้วก็ตกแต่งสถานที่เองทุกอย่าง ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ ดีกว่าไปซื้อบอลลูนสำเร็จรูปนะคะ แบบประหยัดจริงๆค่ะ อันนี้งบจริงๆทั้งหมดน่าจะไม่เกิน สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ แต่ของขวัญสิคะ หนักเอาเรื่องอยู่ค่ะ ของขวัญที่เขาอยากได้ โอ้โห อัดเล่นแรงค่ะ
วันแล้ว
เอาไปได้ไหม
ได้ครับ โอ้โห เช้าที่สุด เก่งที่สุด วันนี้ให้วิ่งไกลนิดนึงจะได้ออกกำลังกายนะครับ ว่าถ้ามีห้านาทีทันไหม
หนูรักแม่
โอ้ยแม่ก็รักลูกครับ
โอ้แม่เพิ่งได้รับภาพจากคุณครูประจำชั้นของน้องนะคะ ดีใจมากค่ะ เขาก็ฉลองวันเกิดในคลาสรูมในห้องเรียนให้น้องด้วยค่ะ แม่ผึ้งก็เอาทำของแบบนี้เขาเรียกว่า goodie bags นะคะ ก็ใส่ของที่คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบเป็นของใช้บ้างอุปกรณ์การเรียนบ้าง แล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆ เอาไปให้วอท่านเขาแจกเพื่อนๆในห้องเรียนเขาทุกคนค่ะ ได้รับคำชมจากคุณครูแล้วก็เพื่อนๆว่าโหถุงน่ารักมาก เพราะว่าเรา handmade กันนะคะ เราซื้อถุงกระดาษเปล่ามาแล้วเราก็แม่ผึ้งกับพี่นีนาช่วยกันระบายสีนะคะทำให้ถุงมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากความใส่ใจความตั้งใจของพวกเรานะคะ วันเกิดทั้งทีน้องขอ พี เอส ไฟว์ ค่ะ PlayStation ห้า มีหรือแม่จะไม่ให้ตามใจค่ะ เหมือนเป็นการซื้อของขวัญให้กับพี่ๆไปในตัวพร้อมกันไปเลยค่ะ ให้เขาได้ได้ร่วมกันใช้เวลาร่วมกันนะคะ
Happy birthday Wharton.
น้องวอท่านนะคะมีชวนเพื่อนมาร่วมฉลองวันเกิดที่บ้านนะคะ ก็มีเด็กมาเล่นที่บ้านด้วยกันวันนั้นก็สนุกสนานมากค่ะ น้องมีความสุขแม่ผึ้งก็มีความสุขไปกับน้องมากๆเลยค่ะ ก็เตรียมเรื่องอาหารการกินให้เขา แล้วก็เป็นการเล่นกันตามประสาเด็กๆค่ะ
Cool stuff going on at thirty-two. So
Well, that's kind of cool.
thirty-four.
You got look. I wanna try.
Yeah.
Matt, Matt
Did y'all buy it over there?
Yeah.
Did you buy it or did you make it yourself?
What do you think?
อันว่าฉันก็ทำไม่ได้
<laughs>
เคแม่หนูไม่อยากสาย มามีกี่นาที
It's okay ลูกไปละ เรามีหกนาทีครับ หกนาทีโอเคลูกโอเค
That's
That's good.
better than than five.
Yeah, that's alright.
แม่ว่าฉันจะไม่ทานดี
ไม่ท้าดีครับ สบายสบาย
เพราะวันที่ว่าจะมี hundred
Yeah. โอเค
ว่าทำไมเธออยู่
โอเคครับ Love you ครับ
ก่อนจากไปในคลิปนี้นะคะ ทิ้งท้ายด้วยวิดีโอน่ารักน่ารักจากพวกเรานะคะ แม่ผึ้งพาเด็กๆไปเที่ยววัดไทยที่ดาลัสนะคะ เป็นวัดที่เขามีการจัดขายอาหารเหมือนมีการเหมือนตลาดอะค่ะท่านผู้ชมจะเป็นทุกวันอาทิตย์นะคะ แม่ผึ้งไปค่อนข้างบ่อยไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ ไปทานอาหารอร่อยๆที่วัดแล้วก็ไปทำบุญด้วยค่ะ
ฮัลโหล เงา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  อ่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อุ้ยส้มตำ
Go.
อ่ะอ่ะอ่ะ ว่าท่านลองลองชิมอันนี้ลูก ซอสเศษอันนี้ครับ เหมือนเมืองไทยเลยลูก
เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่จับสาวน้อยลูกครึ่งคนนี้แต่งชุดไทยออกมานะคะ ก็จะได้รับความชื่นชมคำคำชมจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแม้แต่แม่ค้านะคะ ที่ขายของก็จะออกมาขอถ่ายรูปหน่อย แล้วพอน้องพูดไทยกลับทุกคนก็วิพูดไทยชัดแจ๋วเลยน่ารักจังเลย ยิ้มหน้าบานน้องก็ให้ความร่วมมือนะคะ น้องเป็นเด็กไม่ถือตัว น้องเป็นเด็กที่เข้ากับคนได้ง่ายมากจริงๆค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าสู่กันฟังใหม่ค่ะท่านผู้ชม รักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขและพบกันค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.